จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำนาข้าว มันจะทำให้ต้นข้าวมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์ทำให้ระบบรากของข้าวสามารถที่จะแตกได้ดีหาอาหารได้ดีระบบรากฝอยหาอาหารและก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของโรคและแมลงที่จะเป็นศัตรูของข้าวได้สำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ในภาชนะในการฉีดพ่นใช้สองขวดขวดละห้าร้อยซีซีจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปสิบลิตรจากนั้นเราก็ปิดฝาเขย่าสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราจะนำมาฉีดพ่นลงพื้นดินช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้พยายามอย่าฉีดพ่นตอนที่แดดจัดเพราะว่าจะโดนทำลายด้วยแสงแดดสามารถฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์ควรที่จะใช้ในช่วงที่ข้าวอยู่ในระยะการแตกกอตั้งแต่ ยี่สิบ วันไปจนถึง หกสิบ วันช่วงนี้จะทำให้ได้ผลเป็นอย่างดีตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำต่อต้นพืชต้นข้าวที่เราปลูกนะครับประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ หนึ่ง ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดินทำให้ต้นข้าวสามารถนำธาตุอาหารที่ตกค้างในดินไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะนาที่เป็นดินเหนียว สอง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถตรึงธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนมาทำให้ต้นข้าวเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทำให้ต้นข้าวแข็งแรงระบบรากดีแตกกอได้ดีส่วนที่สามก็คือช่วยในเรื่องของการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่มีอยู่ในดินทำให้เกิดเป็นธาตุอาหารแล้วก็ต้นข้าวเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ส่วนที่สี่ก็คือสามารถที่จะใช้ในการปรับปรุงสภาพน้ำทำให้น้ำมีคุณภาพที่ดีขึ้นเหมาะแก่การเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆเทคนิคการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำนาข้าวเราต้องการที่จะให้ต้นข้าวแตกกอได้ดีมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์ทำให้ระบบรากของข้าวสามารถที่จะแตกได้ดีหาอาหารได้ดีระบบรากฝอยหาอาหารและก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมันจะทำให้ต้นข้าวมีความแข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของโรคและแมลงที่จะเป็นศัตรูของข้าวได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถใช้งานได้สองรูปแบบนะครับสำหรับนาข้าวก็คือถ้าเกิดเป็นนาที่มีน้ำขังตลอดเราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำได้เลยแต่สำหรับนาที่มีน้ำขังไม่ทั่วถึงอาจจะมีบางส่วนที่เป็นที่ดอนบ้างเราสามารถที่จะใช้ในรูปแบบของการผสมน้ำแล้วทำการฉีดพ่นลงดินได้เลยขอให้ดินมีความชื้นซึ่งในวันนี้เราจะมานำเสนอรูปแบบการใช้แบบฉีดพ่นนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำเปล่าในวันนี้เราจะใช้ในอัตราส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบลิตรแล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นอุปกรณ์ในการฉีดพ่นสำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ในภาชนะในการฉีดพ่นนะครับตัวนี้ขวดละห้าร้อยซีซีเราจะใช้สองขวดจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปสิบลิตรจากนั้นเราก็ปิดฝาเสร็จก็เขย่าเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์กับตัวน้ำเปล่าเข้ากันได้ดีต่อจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราจะนำมาฉีดพ่นลงพื้นดินระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นก็จะเป็นช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้พยายามอย่าฉีดพ่นตอนที่แดดจัดเพราะว่าจะโดนทำลายด้วยแสงแดดสามารถฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์ถ้าเป็นนาปักดำเนี่ยเราจะฉีดพ่นหลังจากที่เราปักดำไปแล้วสิบวันแต่ถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยเราสามารถที่จะฉีดพ่นได้ตั้งแต่เราเริ่มหว่านกล้าหรือหว่านต้นข้าวไปแล้วยี่สิบวันฉีดพ่นไปจนกว่าจะถึงหกสิบวันหรือบางทีอาจจะฉีดพ่นเพียงแค่ครั้งเดียวก็พอสิ่งที่ต้องจำนะครับในการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือเราควรที่จะใช้ในช่วงที่ข้าวอยู่ในระยะการแตกกอตั้งแต่ยี่สิบวันไปจนถึงหกสิบวันช่วงนี้จะทำให้ได้ผลเป็นอย่างดีในการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวนะครับตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำต่อต้นพืชต้นข้าวที่เราปลูกนะครับตัวนี้จะเป็นเพียงแค่จุลินทรีย์ที่ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นข้าวเราด้วยประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็หนึ่งช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดินทำให้ต้นข้าวสามารถนำธาตุอาหารที่ตกค้างในดินไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะนาที่เป็นดินเหนียวแล้วก็สองจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถตรึงธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนมาทำให้ต้นข้าวเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จะทำให้ต้นข้าวแข็งแรงระบบรากดีแตกกอได้ดีส่วนที่สามก็คือช่วยในเรื่องของการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่มีอยู่ในดินทำให้เกิดเป็นธาตุอาหารแล้วก็ต้นข้าวเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ส่วนที่สี่ก็คือสามารถที่จะใช้ในการปรับปรุงสภาพน้ำทำให้น้ำมีคุณภาพที่ดีขึ้นเหมาะแก่การเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการทำนาข้าวตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเองเนี่ยถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากทำได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ในการทำการเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดีเป็นจุลินทรีย์ที่ทำขึ้นมาด้วยต้นทุนต่ำสำหรับวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเองนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ทำได้ง่ายเราเคยมีคลิปที่อยู่ในช่องของเราอยู่แล้วแล้วก็บอกขั้นตอนในการทำวิธีการนำไปใช้งานรูปแบบต่างๆตัวนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เรานำมาใช้ในนาข้าวซึ่งการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวถือว่าเป็นการใช้จุลินทรีย์เพื่อนำมาเพิ่มผลผลิตให้กับข้าวได้เป็นอย่างดีเทคนิคการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ